สวัสดีครับผม KPCP DIY นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมเราก็มาเจอกันในคลิปที่ 25 แล้วนะครับผม ที่ผมได้เอาวัตถุมงคลนะครับของพระเดชพระคุณท่าน พระอาจารย์นก ฐิตธมโม วัดเขาบังเหยชุมพลศรีมาราม ตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิมาให้เพื่อนๆศิษยานุศิษย์ได้รับชมกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นนี้นะครับก็เป็นหนึ่งใน 35 รุ่นนะครับที่ทางศิษยานุศิษย์วัดเขาบังเหยนะครับผมได้จัดเตรียมไว้นะครับ เพื่อที่เราจะเอาไปร่วมในงานมหกรรมการประกวด การอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ทั่วประเทศ ในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2563 ณ หอประชุมแก้วกัลยา โรงเรียนสตรีชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมินะครับผม ที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นี้นะครับก็คือ เหรียญหล่อพิชลีกจัมโบ้นะครับผมเนื้อโลหะนะครับ อันนี้ก็คือ สร้างในปีพ.ศ. 2560 นะครับ ก็คือจะมี 3 เนื้อด้วยกันนะครับผม ก็คือ เนื้อเมฆพัดนะครับ แล้วก็เนื้อทองเหลืองแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับผม ที่เห็นกันอยู่นี้นะครับก็คือ เนื้อทองเหลืองนะครับผม วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับผมก็เป็นสุดยอดวัตถุมงคลด้านแคล้วคลาด ปลอดภัยเป็นเลิศนะครับแล้วก็อยู่ยงคงกระพันชาตรีนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมเหรียญกันใกล้ๆนะครับผม ลักษณะของรูปของเหรียญนะครับก็จะเป็นรูปแปดเหลี่ยมนะครับผมนะครับเป็นรูปลักษณะทรงแปดเหลี่ยมนะครับ อันนี้ก็จะออกเป็นสีเหลืองทองนะครับผม นะครับก็มีพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์นก ฐิตธมโมนะครับนั่งอยู่ตรงกลางเหรียญนะครับผม อันนี้ก็ รูปลักษณะการสร้างก็ถือว่าทำได้สวยงามมากนะครับผม ตรงด้านข้างนะครับผม ตรงด้านนี้นะครับ ก็จะเป็น อักขระยันต์พระคาถานะครับผม อันนี้นะครับ ทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับผม ก็จะมีอักขระยันต์ขอมพิสดารอยู่ด้วยนะครับก็จะเป็นคาถานะครับผม คาถาพิชลีกนะครับ แล้วก็จะมี คำว่าพระอาจารย์นก ฐิตธมโมนะครับ อันนี้นะครับ ลักษณะเป็นรูปทรงแปดเหลี่ยมนะครับผม ก็ถือว่าทำได้สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมทางด้านหลังลองดูนะครับผม ก็อาจจะสะท้อนนิดนึงนะครับผม ทางด้านหลังนะครับผม ถ้าดูไม่ผิดก็น่าจะเป็น พญามังกรนะครับผม นะครับพญามังกร ต่อสู้กันกับพญานกนะครับผมนะครับถ้าผมดูไม่ผิดนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็จะมีคำว่าวัดเขาบังเหยชุมพลศรีมารามนะครับตรงด้านนี้นะครับผม แล้วก็จะมีพระคาถานะครับนี่นะครับ อันนี้นะครับผมก็จะมีพระคาถาโดยรอบเลยนะครับที่เป็นอักขระขอมพิสดารนะครับ อันนี้นะครับก็ถือว่าทำได้สวยงามมาก นะครับอีกหนึ่งรุ่นเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็เป็นที่ต้องการของศิษยานุศิษย์นะครับโดยมากนะครับ อันนี้ท่านก็เอามาแจกในวาระสำคัญนะครับผมนะครับ เป็นวัตถุมงคลนะครับที่ สร้างไม่กี่ปีก็จริงนะครับแต่ว่า บรรดาศิษยานุศิษย์แสวงหากันมากนะครับผมนะครับ เพราะว่าทุกรุ่นเลยนะครับที่พระเดชพระคุณท่านทำออกมานะครับ ก็ เริ่มจะหายากกันทุกรุ่นแล้วนะครับผม นี่นะครับถือว่าทำได้สวยงามนะครับผม ครับผม KPCP DIY นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีนะครับ